สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ เดินไปตรวจเลือดจ้ะหิมะกำลัง ลงมาปรอยๆ หิมะเยอะมากเลยดูค่ะ อากาศ วันไหนหิมะตกจะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ค่ะ อากาศกำลังเย็นสบาย เดินเล่นไปค่ะ เดินไม่นานค่ะก่อนจะถึงแล้วก็ถึงโรงพยาบาลโรงพยาบาลอยู่ติดบ้านค่ะ ไปเจาะเลือดแป๊บหนึ่งค่ะ เหนื่อยค่ะ เดินไกลไม่ได้ นิดๆหน่อยๆก็เหนื่อยค่ะ เอาเนี่ยเอานอนกับคนป่วยไม่ได้ค่ะ ผีเข้าผีออกค่ะ ทุกคนเป็ดหิวอาหาร เดินมาถึงตะกี้เป็ด บินมาหาค่ะ มันหิวค่ะ ไม่ได้เอาขนมปังมาให้เป็ดด้วย คือสงสัยเหมือนกันค่ะ ว่าทำไมเป็ดมันไม่หนาวเลย <laughs> มันอยู่ในหิมะ น่ารักเชียว ลาบเบิ่งเด้ต้มเบิ่งเด้เนาะ คือสิแซ่บนะ <laughs> ถ้าอยู่ที่นี่ปกติเป็ดมันจะ อพยพหนีหนาวไปอยู่ทางใต้ แต่เป็ดที่นี่ไม่ไปค่ะ สงสัยมีคนมาให้อาหารมันตลอดมันเลยไม่หนี จะร้อนจะหนาวมันก็จะอยู่ที่นี่แหละค่ะ นี่ค่ะ โรงพยาบาลอยู่ข้างหน้านี่นะคะ ข้างบนก็จะเป็นลานจอดหอ บาลาน หิมะเต็มเลย นี่ก็เป็นโรงพยาบาลที่ตึกที่สร้างใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นเนี่ย ตึกนี้เป็นโบสถ์ ตึกนี้ก็เป็นโบสถ์ไม่รู้ว่าอันไหนจะเป็นโรงเก็บเป็นห้องเก็บศพนะคะ ถามว่ากลัวไหมไม่ค่ะ ชินแล้วค่ะ <laughs> ชินอยู่กับการอยู่โรงพยาบาลแล้วเรียบร้อย <laughs> เฟย่า go เป็ดหิวอาหารเราลืมเอา ขนมปังมาให้คุณน้องเป็ดกินดูค่ะ นี่น้ำที่เขาอยู่ ดูค่ะ บินกลับมาแล้วบินกลับมาหาแล้ว บินกลับมาหาแล้วสงสัยหิว เคยเอาอาหารมาให้เขาเขาคงจำได้มั้งคะ เออเขาบินกลับ <laughs> เอาบินกลับมา บินกลับมาคิดว่าเราเอาอาหารมาให้เขา เฟย่าอังคาเทงกาดูฮา เปิดที่ อังกา อ้าวหาน้องเฟย่าแล้ว เดี๋ยวบินตาม หิวสงสัยหิวค่ะ โอ้ยเสียใจไม่ได้เอาขนมปังมาด้วย ไปโอกาสหน้านะหนู ไม่กดหน้านะคะ ไปค่ะ โรงพยาบาลจะปิดก่อนไปกันค่ะ อันนี้ก็เป็นแผนกฉุกเฉินอำมาลาน ข้างบนเป็นลานจอดฮอเก่า เขาจะไว้ตู้คอนเทนเนอร์ ที่พวกคนเนี่ยใช้สำหรับคนงานก่อสร้างนะคะ มันจะมีอีกตึกหนึ่งจะเป็นลานจอดฮอใหม่ ฮออำมาลานนะคะ นี่เขาก็ห้ามคนเข้าเขาวางรั้วสายไฟไฟฟ้าไว้ ห้ามคนนอกเข้า อันโจรขโมยนะคะ บรรยากาศ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยหนาวค่ะวันนี้ ถ้าวันไหนหิมะลงปล่อยๆ หรือว่าลงหนักจะไม่ค่อยหนาว ถ้าไม่ลมนะคะ คือแม่จะไม่ได้ถ่ายตอนข้างในให้ดูนะคะ ตอนที่เขาเจาะเลือดหรือว่าไปหาหมอเราต้องไปบุ๊กเวลา ก็ไปรู้บุ๊กก่อน ถ้าเรามีฟรีคุดเราก็ไม่ได้จ่าย ถ้าเราไม่มีฟรีคุดเราก็ได้จ่าย200โครนค่าตรวจเลือดแต่ละครั้งหาหมอแต่ละครั้งนะคะที่นี่ เหนื่อยค่ะ เดินแค่นี้แม่ก็เหนื่อยค่ะ นิดๆหน่อยๆก็เหนื่อย เอาค่ะ คลิปนี้ก็เป็นยังไงบ้างคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวในสวีเดนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ